เมื่อสิ่งมหัศจรรย์ทำให้หนุ่มสาวย้อนอดีตนับพันปี เพื่อตามหากัน สององค์มหาเทพต้องคอยช่วยความรักของทั้งคู่ เมื่อกองทัพพระนครธมเตรียมบดขยี้เมืองพิมาย เขาต้องการครอบครองแต่ถูกตัวเธอไม่ได้ พระอินทร์มอบสิ่งวิเศษให้เธอเพื่อปกป้องความรักที่พลัดพราก เขาทั้งสองต้องฝ่าฟันอุปสรรคเพื่อพบกัน ติดตามได้ในข้ามพันปีรัก ปาจิตอรพิม
ขอกำลังใจเล็กๆ จากทุกท่าน ช่วยกดไลค์และกดแชร์ กดกระดิ่งติดตาม ขอบพระคุณมากค่ะ
ท่ามกลางความวุ่นวายของเมืองหลวง ปกรณ์ โปรแกรมเมอร์หนุ่มช่างฝันของบริษัทเทคโนโลยีชื่อดังแห่งหนึ่ง เขาเป็นเพียงพนักงานเล็กๆ คนหนึ่ง ไม่มีใครสนใจเขา ทุกวันที่ทำงาน เขาเฝ้าแอบมองเลขาสาวสวยของผู้บริหารบริษัท แต่เธอกลับนิ่งเฉยจากสายตาของเขา
นั่น คุณออนทำกุญแจรถหล่น พวงกุญแจปราสาทหิน แปลกจัง หรือเป็นสัญลักษณ์บ้านเกิดของเธอ
ออนได้เดินกลับมาหากุญแจที่หล่นหาย ปกรณ์จึงส่งคืนเพียงกุญแจรีโมทรถ แต่เขาลืมคืนพวงกุญแจรูปปราสาทหินที่หลุดออกมา
และในคืนวันนั้น ณ คอนโดย่านถนนพระปิ่นเกล้า ปกรณ์นอนหลับสนิท เกิดแสงประหลาดกับพวงกุญแจปราสาทหิน และเขาได้ฝันถึงออน แต่ไม่ใช่เลขานุการของผู้บริหารบริษัท แต่มาในชุดไทยโบราณ และพูดเพียงว่า
ปราสาท ปราสาทท่านปาจิต ตามหาเราเหมือนที่ท่านเคยทำ
เมื่อเขาตื่นจากความฝัน ปกรณ์ก็ค้นหาข้อมูลปราสาทต่างๆ ที่เหมือนในความฝัน และในวันหยุดยาว เขาก็ออกเดินทางทันที
อุทยานปราสาทหินเขาพนมรุ้ง
ปราสาทหินพนมรุ้งเป็นโบสถ์พราหมณ์ลัทธิไสยวะ เป็นเทวสถานอิฐในศิลปะแบบเกาะแก่ สร้างโดยกษัตริย์ขอม ต่อมาพระเจ้าชัยวรมันที่ เจ็ด แห่งอาณาจักรขอม ได้หันมานับถือศาสนาพุทธนิกายมหายาน จึงได้รับการดัดแปลงเป็นวัดมหายาน สร้างขึ้นจากหินทรายสีชมพู ตั้งอยู่บนยอดเขาพนมรุ้ง สูง หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ ฟุต จากระดับน้ำทะเล ชื่อพนมรุ้ง แปลว่าภูเขาใหญ่ สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในพุทธศตวรรษที่ สิบห้าถึงสิบแปด
ไม่รู้อะไรดลใจให้เรามาที่นี่ เรารู้สึกผูกพันกับสถานที่นี้จัง มันต้องมีอะไรสักอย่าง เราคงต้องเดินหาดู
ประกรณ์เขาได้เดินไปรอบๆปราสาทหินโบราณแห่งนี้ เขามีความรู้สึกผูกพันกับสถานที่นี้ เหมือนเคยอยู่สถานที่นี้มาก่อน และเขาก็หยุดชะงักกับรูปปั้นเทวรูปหน้าประตูของปราสาทหิน
ไม่รู้ว่ามีอะไรดลใจให้เขา ยื่นมือไปสัมผัสรูปปั้นเทวะหน้าปราสาท
เกิดแสงประหลาดที่มือของเขา เขาประหลาดใจอยู่ชั่วครู่ จากนั้นเขาก็เดินเข้าไปในปราสาท เขายืนมองศิวลึงที่อยู่ภายในห้อง แต่ก็เกิดแสงประหลาดอีกครั้งที่ศิวลึง จากนั้นทุกอย่างก็เปลี่ยนไป เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าจู่ๆประกรณ์จากโปรแกรมเมอร์ ก็กลายเป็นเจ้าชายขอมซะงั้น ปฐมบทจุดเริ่มต้นแห่งตำนานของเขาและเธอกำลังจะเริ่มต้นขึ้น และจู่ๆก็มีเสียงเรียกดังขึ้น
ปาจิต ปาจิต เจ้าคิดอะไรอยู่ พ่อเรียกเจ้าไม่ได้ยินหรือ
พ่ออยากให้เจ้ามีคู่ครอง แต่เจ้ามิต้องตาหญิงใดเลย ท่านโหราจารย์ช่วยตรวจดูดวงชะตาเนื้อคู่ของปาจิตบุตรของเราทีว่าเป็นอย่างไร
โหราหลวงจึงได้ทำนายชะตาคู่ครองของเจ้าชายปาจิต ได้ความว่า
เนื้อคู่ของท่านปาจิตยังไม่เกิด ขณะนี้อยู่ในครรภ์หญิงชาวนาผู้หนึ่ง ในเขตเมืองพิมาย อันเป็นเมืองประเทศราชของนครธมเรา ซึ่งอยู่ทางทิศพายัพของพระนครธม พระโอรสปาจิตจะต้องเดินทางไปหาหญิงผู้นั้น และอภิบาลครรภ์ตลอดจน อบรมและเลี้ยงดูกุมารีด้วยพระองค์เอง โดยหญิงชาวนาผู้นั้นมีลักษณะที่สังเกตได้คือ แสงอาทิตย์จะทรงกลดเป็นเงากั้นเบื้องบนศีรษะ ตลอดเวลาเมื่ออยู่ในที่แจ้ง
เจ้าชายปาจิตไม่รอช้า รีบเร่งออกเดินทางไปตามคำทำนายของโหรหลวง จนกระทั่งมาถึงเขตเมืองพิมาย เจ้าชายปาจิตไม่แน่ใจเส้นทาง จึงหยิบแผนที่กลางออกมาดู ในภายหลังบริเวณนั้น เรียกกันว่า บ้านกลางตำรา ต่อมาเพี้ยนเป็นบ้านจานตำรา ต่อมาเจ้าชายปาจิตได้เดินข้ามถนนเพื่อเข้าเขตเมือง และบริเวณนั้น ปัจจุบันเรียกว่าบ้านถนน แล้วเดินตามทางต่อไปจนถึงหมู่บ้านหนึ่ง มีต้นสนุนจำนวนมาก จึงเรียกชื่อว่า บ้านสนุน เลยบ้านสนุนก็มาถึงท่าน้ำใหญ่ ปัจจุบันเรียกบ้านท่าหลวง แต่เขาก็ยังหลงทางอยู่ดี เขาเดินไปอีกทาง แต่กลับสำเร็จผล ได้พบแม่บัว ชาวนาที่กำลังท้อง และมีพระอาทิตย์ทรงกรดอยู่เหนือหัวของนาง ต่อมาบริเวณนั้นเรียกกันว่า บ้านสำริด เจ้าชายปาจิตได้เล่าความทั้งหมดให้แม่บัวฟัง และอาสาเป็นคนรับใช้ เขาดูแลจนแม่บัวใกล้คลอด จึงไปตามหมอตำแยมาทำคลอดบุ่งบ้านนั้น จึงได้ชื่อว่าบ้านตำแย แม่บัวคลอดบุตรเป็นหญิงมีลักษณะดี เจ้าชายปาจิตได้ช่วยแม่บัวเลี้ยงดูจนเป็นสาว ให้ชื่อว่าอรพิม แต่เขาทั้งสองหารู้ไม่ว่า มีสายตาคู่หนึ่งได้เฝ้ามองการเจริญเติบโตของเขาทั้งสองมาตลอด เขาผู้นั้นคือ องค์อิน เจ้าชายปาจิตดูแลนางอรพิมจนอายุได้ สิบหก ปี เจ้าชายปาจิตจึงได้สู่ขอนางอรพิมกับนายบ้านผู้เป็นบิดา นางวัวผู้เป็นมารดา ทั้งสองดีใจที่ลูกสาวจะได้ออกเรือนกับเจ้าชายแห่งเมืองพระนครธม เจ้าชายปาจิตจึงขอลากลับบ้านเมืองเพื่อไปนำขันหมากมาสู่ขอนนางอรพิมให้สมเกียรติ และเป็นไปตามประเพณี
เมื่อมาถึงพระนครธม เจ้าชายปาจิตได้นำความขึ้นกราบบังคมทูลต่อพระราชบิดาและพระราชมารดา พระองค์จึงสั่งให้จัดขบวนขันหมากอย่างดี และจัดขบวนรีพลจำนวนมากมาย และออกเดินทางจากพระนครธม มุ่งหน้าไปยังเมืองพิมาย ณ พระราชวังเมืองพิมาย กษัตริย์ผู้ครองนครได้ทราบข่าวถึงความงามของนาง
พญาราม มึงนำกำลังไปเอาตัวลูกสาวนางบัว ชื่อนางอรพิม มาให้กู กูจะเอาทำเมีย
นางอรพิมสุดที่จะขัดขืนได้จำต้องมา แต่นางได้ตั้งจิตอธิษฐานว่า ถ้ามิใช่ปาจิตแล้ว ผู้ใดแตะต้องตัวนาง ก็ขอให้กายนางร้อนเหมือนไฟ
คำอธิษฐานของเจ้า เราจะให้เจ้าสัมฤทธิ์ตามที่ต้องการ
พระเจ้าพรหมทัตเจ้าเมืองพิมาย พยายามเข้าใกล้นางอรพิม แต่เมื่อเข้าใกล้ตัวนางเมื่อไร ก็รู้สึกร้อนเป็นไฟ จึงได้ถามนางอรพิม นางจึงกราบทูลว่า ให้รอพี่ชายนางมาก่อน
ขบวนขันหมากของโอรสแห่งพระนครธมมาถึงลำน้ำแห่งหนึ่งอยู่ในตำบลงิ้วในปัจจุบันนี้ ปาจิตให้ทหารหยุดขบวนขันหมากเพื่อให้ทหารและสัตว์พาหนะได้พักและบริโภคน้ำ ชาวบ้านเห็นผู้คนมากันมากมาย จึงเข้ามาไต่ถามว่ามาทำไมและจะไปไหน พวกทหารตอบว่าจะไปบ้านสำริดเพราะพระโอรสกษัตริย์แห่งพระนครธมจะแต่งงานกับสาวบ้านนี้ ชาวบ้านจึงถามชื่อหญิงคนนั้น ทหารบอกว่าชื่อนางอรพิม ชาวบ้านจึงเล่าให้ฟังว่า พระเจ้าพรหมทัตได้นำตัวนางเข้าไปไว้ในปราสาทเมืองพิมายเสียแล้ว
ซึ่งทางพระเจ้าอุทุมราชและเจ้าชายปาจิตทรงตกพระทัยเป็นยิ่งนัก โดยเฉพาะปาจิตโกรธมากถึงกับโยนทรัพย์สินเงินทองข้าวของเครื่องใช้และขันหมากทิ้งลงแม่น้ำหมด ที่ตรงนั้นเรียกว่าลำมาดหรือลำปลายมาดที่ไหลไปสู่ลำน้ำมูลจนทุกวันนี้ ส่วนรถทรงก็ตีล้อดุมรถและกงรถจนหักทำลายหมด ชาวบ้านนำมากองรวมกันไว้จนเรียกที่ตรงนี้ว่าบ้านกงรถ
เมื่อพระทัยเย็นลง พระราชบิดาทรงจัดเตรียมกองทัพเมืองพระนคร เจ้าชายปาจิตได้ขออนุญาตพระบิดาไปตามนางกลับคืนมาตามลำพังด้วยพระองค์เอง
การกระทำของเจ้าผู้ครองนครพิมายครั้งนี้ เป็นการหยามเกียรติอาณาจักรพระนครธมเรา เราจะจัดทัพพระนครธมบทขยี้เมืองพิมายมิให้เหลือซาก
ได้โปรดพระบิดา ลูกขอพระบรมราชานุญาต ไปตามนางอรพิมด้วยตัวของลูกเองพะยะค่ะ
พระเจ้าอุทุมราชมิอาจขัดพระประสงค์ของเจ้าชายได้ จึงนำข้าทหารทั้งหลายเดินทางกลับพระนครธมไปก่อน ส่วนเจ้าชายปาจิตรีบไปพบแม่บัวและนายบ้าน ปลอบโยนทั้งคู่ว่า พระองค์จะใช้สติปัญญานำนางอรพิมออกมาให้ได้อย่างปลอดภัย และได้มอบทรัพย์จำนวนหนึ่ง และให้ทั้งสองหลบไปอยู่ที่อื่นสักพักหนึ่งก่อนเพื่อความปลอดภัย แล้วพระองค์ก็ปลอมตัวเป็นลูกชายแม่บัว เดินทางไปยังพระราชวังของพระเจ้าพรหมทัต โดยแจ้งทหารเฝ้าประตูเมืองพิมายว่า
นายท่าน ข้าจะขอเข้าไปเยี่ยมน้องสาวของข้า ชื่อนางอรพิม ซึ่งกำลังจะภิเษกสมรสเป็นชายาของพระเจ้าพรหมทัตในไม่ช้านี้ ขอรับนายท่าน
เมื่อได้ยินดังนั้น ทหารยามก็ได้พาเจ้าชายปาจิตไปหานางอรพิม อรพิมถูกพระเจ้าพรหมทัตกักขังจนกว่านางจะยอมเป็นเมียตน ครั้นเมื่อนางพบหน้าเจ้าชายปาจิต นางก็ตื่นเต้นดีใจเป็นอย่างมาก ร้องเรียก พี่มา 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 คำนี้เพี้ยนเป็นพิมาย เป็นชื่อเมืองพิมายในปัจจุบัน ทหารยามเชื่อว่าเป็นพี่ชาย จึงปล่อยให้ทั้งสองอยู่ตามลำพัง และได้ไปรายงานพระเจ้าพรหมทัต ปาจิตและอรพิมทั้งสองโผเข้ากอดกันด้วยความคิดถึง พระเจ้าพรหมทัตจึงรีบเสด็จมาหานางอรพิมทันที และได้มาพบเห็นเจ้าชายปาจิตอยู่กับนางอรพิม จึงถามว่าเป็นใคร นางตอบว่าเป็นพี่ชายของนางเอง ทันทีที่ได้ยิน พระเจ้าพรหมทัตดีใจสุดขีด ว่าจะได้นางอรพิมมาครอง ตามที่นางเคยพูดไว้ พระเจ้าพรหมทัตจึงสั่งให้ทหารจัดหาเหล้ายาอาหารมาเลี้ยงดูเจ้าชายปาจิตอย่างดี และจึงถามเจ้าชายปาจิตว่าทำมาหากินอะไร เจ้าชายปาจิตจึงตอบว่า
เป็นพ่อค้านำสินค้าไปขายต่างเมืองพะยะค่ะ แต่พอทราบว่าน้องสาวจะได้อภิเษกสมรสเป็นพระมเหสีของพระองค์ จึงรีบมาอวยพรให้น้องสาวพะยะค่ะ
พระเจ้าพรหมทัตถูกนางอรพิมมอมเหล้าเสียจนเมามาย จนเสียสติถึงขั้นลวนลามนางอรพิมต่อหน้าต่อตาเจ้าชายปาจิต เจ้าชายปาจิตจึงใช้พระขรรค์ฟันคอพระเจ้าพรหมทัตขาดสิ้นพระชนอยู่ณที่นั้น แล้วจึงพานางอรพิมหนีออกมาทางประตูหลัง เจ้าชายปาจิตและนางอรพิม บุกป่าฝ่าดง และมาหยุดพักป่าใหญ่แห่งหนึ่ง มีนายพรานคนหนึ่ง ชื่อพรานนกเอี้ยง ซึ่งออกมาเที่ยวล่าเนื้ออยู่ พรานนกเอี้ยง แอบเห็นนางอรพิมสวยงามมาก ก็นึกรักและอยากได้เป็นเมีย พรานนกเอี้ยง รอจังหวะที่ทั้งสองเผลอ จึงใช้อาวุธประจำกายยิงปาจิต ลูกธนูพุ่งปักที่หน้าอก ปาจิตสิ้นใจ จากนั้นก็ฉุดพานางอรพิมไป อรพิมรู้ว่าตนเองมิอาจต้านทานแรงพรานนกเอี้ยงได้ จึงออกอุบายว่า เดินทางมาเหน็ดเหนื่อยมาก เดินทางต่อไปไม่ไหว ถ้ามีพาหนะให้นางนั่งไป นางก็จะยินยอมไปกับพรานนกเอี้ยงด้วย พรานนกเอี้ยงหลงเชื่อจึงไปหากระบือมาให้นางขี่ โดยตนนั่งข้างหน้าคอยบังคับกระบือ ส่วนนางอรพิมนั่งข้างหลัง พอได้โอกาส นางก็ใช้พระขรรค์ของเจ้าชายปาจิตแทงนายพรานตาย แล้วนางจึงรีบกลับมาที่ศพของเจ้าชายปาจิต นางร่ำไห้คร่ำครวญเสียใจอย่างมาก
พระอินทร์ที่เฝ้าดูความรักของเขาทั้งสอง เกิดความสงสาร จึงได้ชวนพระเวสสุกรรมไปโลกมนุษย์ เพื่อช่วยเหลือเขาและเธอ
พระองค์มีพระประสงค์ที่จะช่วยเหลือคู่รักคู่นี้หรือพะยะค่ะ
คู่รักคู่นี้ในอดีตชาติเคยเป็นเทพในการปกครองของเรา เราจึงอยากช่วยเขาทั้งสองให้พ้นวิบากกรรมในชาตินี้
พระอินทร์และพระเวสสุกรรม ทั้งสองแปลงกายเป็นงูเห่ากับพังพร และต่อสู้กันให้นางได้เห็น เมื่อฝ่ายใดตาย อีกฝ่ายก็จะกัดเปลือกไม้ชนิดหนึ่งมาเคี้ยว แล้วพ่นใส่บาดแผลอีกฝ่าย อีกฝ่ายก็จะฟื้นจากความตาย แล้วก็ต่อสู้กันต่อไป สัตว์ทั้งสองผลัดกันตาย ผลัดกันฟื้นเช่นนี้เป็นเวลาพอสมควร แล้วสัตว์ทั้งสองก็หายไป เมื่อนางอรพิมเห็นดังนั้น จึงรีบไปเอาเปลือกไม้นั้นมาเคี้ยว แล้วพ่นใส่บาดแผลเจ้าชายปาจิตเช่นกัน สิ่งอัศจรรย์ก็เกิดขึ้น เจ้าชายปาจิตฟื้นขึ้นมา อรพิมได้เล่าเรื่องราวต่างๆ ให้ปาจิตฟัง แล้วทั้งคู่ก็ได้ช่วยกันเก็บเปลือกไม้นั้นติดตัวไปเท่าที่จะนำไปได้
แล้วออกเดินทางต่อไปยังนครธม
ทั้งสองเดินทางรอนแรมมาจนถึงฝั่งแม่น้ำกว้างใหญ่แห่งหนึ่ง ทั้งสองจะต้องข้ามไปยังฝั่งตรงข้ามให้ได้ จึงนั่งปรึกษาหาหนทางอยู่ ขณะนั้นมีเถรคนหนึ่งซึ่งชาวบ้านเรียกเถรเรือลอย เพราะเถรลงเรือไปบิณฑบาตตามแม่น้ำเป็นประจำ เถรพายเรือผ่านมา
เจ้าชายปาจิตเห็นเรือของเถรเรือลอยผ่านมา เจ้าชายปาจิตจึงตะโกนขอร้องเถรเรือลอย
พระคุณเจ้า เราทั้งสองคนขอความเมตตาพระคุณเจ้า ช่วยพาพวกเราข้ามฟากไปฝั่งนั้นทีขอรับ
เถรเจ้าเล่ห์เห็นนางอรพิมมีหน้าตาสวยงามมาก ก็คิดจะพานางไปกับตน จึงบอกว่าเรือลำนี้ขึ้นได้เพียงครั้งละสองคนเท่านั้น มิฉะนั้นเรือจะล่ม
เจ้าชายปาจิตจึงจำต้องให้นางอรพิมไปกับเถนก่อน แล้วค่อยกลับมารับตน แต่เจ้าชายปาจิตเห็นเรือพายไปทิศทางอื่น จึงตะโกนเรียกให้หยุด แต่เถนเจ้าเล่ห์ไม่หยุด จึงรู้ว่าเสียรู้เถนเรือลอยแล้ว จึงทำให้เขาทั้งสองต้องพลัดพรากกันอีกครั้ง นางอรพิมนั่งคิดหาวิธีหนีจากเถนเรือลอยให้ได้ จนมาพบต้นมะเดื่อสูงใหญ่ต้นหนึ่ง มีลูกดกเต็มต้น นางจึงบอกเถนว่าอยากกินผลมะเดื่อ เถนจึงปีนไปเก็บผลมะเดื่อเพื่อเอาใจนาง นางอรพิมบอกให้เก็บผลสูงที่สุด เถนจึงปีนขึ้นไปยอดต้นมะเดื่อ เมื่อสบโอกาส นางอรพิมจึงรีบเอาหนามมากองสุมไว้โคนต้นมะเดื่อ เพื่อไม่ให้เถนสามารถลงมาได้ แล้วนางก็รีบลงเรือพายหนีไปตามหาเจ้าชายปาจิต ก่อนไปนางได้กล่าววาจาสิทธิ์ไว้ว่า ขอให้เถนอยู่บนต้นมะเดื่อ ไปไหนไม่ได้ เถนจึงตายอยู่บนต้นมะเดื่อ แต่ก่อนเถนตายได้แช่งให้มีแมลงหวี่มาเกิดในลูกมะเดื่อทุกลูก ทำให้ลูกมะเดื่อมีแมลงหวี่อยู่มาจนถึงทุกวันนี้ นางอรพิมพายเรือกลับมาหาเจ้าชายปาจิต แต่ไม่พบ จึงจอดเรือแล้วขึ้นฝั่ง เที่ยวตามหาตามสถานที่ต่างๆ ด้วยความยากลำบากและตัวคนเดียว พระอินทร์ซึ่งเฝ้าดูนางอยู่ เห็นว่าหากปล่อยให้เป็นเช่นนั้น นางอาจจะไม่ผ่านวิบากกรรมในชาตินี้ พระอินทร์ปรากฏกายอยู่เบื้องหน้าของนาง นางตกใจกับสิ่งที่พบเห็น และพระอินทร์ทรงตรัสกับนางว่า
อรพิม เจ้าอย่าประหลาดใจไปเลย เราเฝ้าดูเจ้ามานานแล้ว วิบากกรรมของเจ้าเกิดจากรูปลักษณ์ที่งดงามของตัวเจ้าเอง เพื่อให้เจ้าผ่านวิบากกรรมในชาตินี้ เราจะมอบแหวนวงนี้ให้แก่เจ้า เมื่อยามใดเจ้าสวมแหวนวงนี้ไว้ที่นิ้วชี้ ร่างกายเจ้าจะกลายเป็นชาย แต่ถ้าสวมนิ้วอื่น เจ้าจะกลายเป็นหญิงดังเดิม เราช่วยเหลือเจ้าได้เพียงเท่านี้ ที่เหลือสุดแล้วแต่วิบากกรรมของเจ้าที่เจ้าต้องฝ่าฟันไปเองนะอรพิม
ตำนานได้กล่าวไว้ว่าก่อนนางอรพิมสวมแหวน นางได้อธิษฐานฝากอวัยวะสตรีไว้ที่ป่า นางจึงจับแก้มตนเอง แล้วเหวี่ยงทิ้งไป กลายเป็นต้นแก้มอ้น แล้วจึงจับนมทั้งสองข้าง โยนเข้าป่า จนกลายเป็นต้นนมนาง จากนั้นจึงจับโยนีตนเองโยนเข้าไปในป่า กลายเป็นต้นโยนีปีศาจ แล้วจึงสวมแหวน กลายร่างเป็นชาย และออกตามหาปาจิตโดยลำพังต่อไป อรพิมเดินทางไปตามเส้นทางที่มุ่งหน้าไปพระนครธม ด้วยหวังว่าน่าจะพบปาจิตตามเส้นทางนี้ และผ่านเมืองใดก็เที่ยวสอบถามตลอดเส้นทางที่ผ่าน แต่ก็ไม่พบปาจิตเลย นางรอนแรมจนกระทั่งมาถึงเมืองครุตราช นางผ่านบ้านเศรษฐีของเมืองนั้น ทางบ้านโศกเศร้าเสียใจที่เพิ่งเสียลูกสาว พอดีที่นางเดินผ่านมา ด้วยความสงสาร อรพิมอาสารักษาลูกสาวเศรษฐี โดยใช้เปลือกไม้ที่พกติดตัวมา รักษาลูกสาวเศรษฐีจนนางฟื้นขึ้นมาได้ เศรษฐีและภรรยาดีใจมาก จึงยกสมบัติและให้แต่งงานกับลูกสาวของตน แต่นางอรพิมไม่ยอมรับ โดยอ้างว่าต้องเดินทางตามหาญาติที่พลัดพราก ซึ่งลูกสาวเศรษฐีก็ขอติดตามไปด้วย จนมาถึงเมืองจำปานคร กษัตริย์ผู้ปกครองเมืองมีพระราชธิดาชื่อปทุมวดี แต่ไม่ทราบว่าเป็นอะไร พระธิดาหลับไม่ฟื้น เสียงชาวเมืองพากันร้องไห้กันทั้งเมือง อรพิมได้ข่าว ก็เลยอยากจะลองช่วยดู จึงไปเฝ้ากษัตริย์ผู้ปกครอง ทูลขออนุญาตรักษา เมื่อพระองค์อนุญาต นางอรพิมได้เคี้ยวเปลือกไม้ แล้วพ่นใส่พระราชธิดา พระราชธิดาก็ฟื้นขึ้นมาได้ กษัตริย์และประญาติทั้งหลายดีใจมาก ปรึกษากันว่าจะให้นางอรพิมอภิเษกกับพระธิดา แต่นางอรพิมบายเบี่ยงว่า ขอเวลาสักปีหรือสองปี ให้ได้บวชเรียนและศึกษาศิลปศาสตร์ให้จบก่อน ทุกคนจึงไม่กล้าขัดความต้องการของนาง อรพิมรู้สึกสิ้นหวังว่าคงจะตามหาปาจิตไม่พบแน่แล้ว นางคิดว่าหากโชคชะตากำหนดไว้ให้พบกันก็คงได้พบ จึงตัดสินใจบวชเป็นพระอยู่ที่วัดแห่งหนึ่ง นางศึกษาพระธรรมวินัยจนมีความรู้แตกฉาน จนได้รับการยกย่องให้เป็นเจ้าอาวาส ระหว่างนั้น อรพิมได้ให้สร้างโบสถ์ขึ้นหลังหนึ่ง แล้วให้เขียนภาพเล่าเรื่องของนางกับปาจิตที่ผนังโบสถ์ไว้ถึงอุปสรรคที่ต้องฝ่าฟันซึ่งแต่ละตอนละเอียดครบถ้วน และยังสั่งไว้ว่า หากมีผู้ใดที่มาดูภาพเขียนฝาผนังแล้วร้องไห้ ให้รีบมาแจ้งให้ตนรู้ทันที วันหนึ่ง ปาจิตเดินทางรอนแรมมาจนถึงเมืองจำปานคร และผ่านมาที่วัดแห่งนี้ จึงเข้านั่งพักที่โบสถ์ด้วยความเหนื่อยล้า ขณะที่นั่งพักก็มองไปรอบๆ เห็นภาพเขียนบนฝาผนังโบสถ์ จึงได้ลุกขึ้นไปเดินดูโดยรอบ ก็รู้สึกว่าเป็นเหมือนเรื่องราวความรักของตนกับนางอรพิม ปาจิตทรุดตัวลงพร้อมกับร่ำไห้อยู่ตรงนั้น คนเฝ้าโบสถ์มาเห็น จึงรีบนำความไปแจ้งให้เจ้าอาวาสฟัง เจ้าอาวาสจึงเดินไปพบ เมื่อเห็นปาจิตนั่งร้องไห้อยู่ จึงเอ่ยถามขึ้นว่า
โยม เหตุใดเล่ามานั่งร้องไห้ในวัด โยมมีทุกข์อันใดหรือ
ท่านใดเป็นผู้วาดรูปนี้หรือขอรับ พระคุณเจ้า กระผมอยากขอพบท่านผู้นั้นขอรับ
เจ้าอาวาสจึงตอบไปว่า ช่างศิลปะของวัดเป็นผู้วาด หากท่านอยากพบ ขอให้ท่านรออยู่ที่นี่ อาตมาจะตามช่างผู้นั้นมาพบ เมื่อกล่าวจบ เจ้าอาวาสก็ได้เดินจากออกไป จากนั้นท่านไปทำการลาสิกขาบท แล้วจึงกลับมาพบปาจิตในที่เดิม
ปาจิตประหลาดใจเมื่อพบเจ้าอาวาสแต่งกายเป็นฆราวาส ปาจิตจึงถามเจ้าอาวาสถึงผู้ที่วาดภาพนี้
แล้วท่านผู้วาดภาพนี้ล่ะครับ ท่านไม่มาด้วยหรือขอรับ
เราไปตามแล้วช่างไม่อยู่ อยู่แต่คนที่สั่งให้วาด ผู้ที่สั่งให้วาด นางอยู่แถวนี้ เดี๋ยวท่านก็จะได้พบ
อรพิมยกมือขึ้น และดึงแหวนออกจากนิ้วชี้ เกิดแสงสีทองอัศจรรย์สว่างขึ้น ปาจิตตะลึงกับภาพที่เห็น เมื่อชายที่ตนคุยด้วยนั้นกลายร่างเป็นหญิงสาว ใช่ หญิงสาวผู้นั้นคืออรพิม ปาจิตดีใจจนเขาทำอะไรไม่ถูก แล้วทั้งสองต่างโผเข้ากอดกันด้วยความคิดถึง อรพิมได้ขอให้เจ้าเมืองจำปานคร และเศรษฐีเมืองครุฑราช ยกลูกสาวให้ปาจิตแทนตน ซึ่งทุกคนต่างก็ตกลง และยินดียกให้เป็นมเหสีของเจ้าชายปาจิต ผู้ซึ่งเป็นองค์รัชทายาทแห่งราชอาณาจักรนครธมนั่นเอง เจ้าชายปาจิตและพระมเหสีทั้งสามก็เดินทางกลับนครธม พระเจ้าอุทุมราชและพระราชมารดา และชาวพระนครทั้งหลาย ต่างปลื้มปิติในการกลับมาของเจ้าชายปาจิต พระราชบิดาให้จัดพระราชพิธีอภิเษกสมรส เจ้าชายปาจิตและพระมเหสีทั้งสาม และให้เดินทางไปปกครองที่เมืองพิมาย อันเป็นหัวเมืองประเทศราชของนครธม แทนพระเจ้าพรหมทัตที่เพิ่งจะสิ้นพระชนไป พระองค์ได้จัดพิธีพระราชทานเพลิง และสร้างปรางเป็นหอสูงกลางใจเมือง ชื่อปรางพรหมทัต เพื่อเป็นอนุสรณ์ซึ่งอยู่ห่างจากปราสาทหินพิมายประมาณ หนึ่งร้อย เมตร ครั้นเมื่อพระราชบิดาของพระองค์เสด็จสวรรคต ก็ทรงเสด็จกลับพระนครธม และได้รับการอภิเษกให้ขึ้นครองราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์แห่งราชอาณาจักรขอมแทน อยู่ดีๆ ปกรณ์เขาก็ตื่นขึ้นจากภวังค์ เขามองไปรอบๆ เขาสงสัยว่าเขามาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร เขาจึงถามพระสงฆ์ที่อยู่บริเวณนั้น
อาตมาเห็นโยมขับรถมาจอดที่วัด แล้วก็มานั่งมองภาพวาดแล้วก็หลับอยู่ที่หน้าโบสถ์ เห็นโยมมองภาพวาดบนผนัง โยมสนใจภาพวาดหรือ
ที่โยมเห็น ภาพเขียนเต็มผนังทั้งหมด มีทั้งเรื่องเวสสันดรชาดก พระมาลัย และพุทธประวัติ ด้านล่างสุดใต้ขอบหน้าต่าง เป็นเรื่องท้าวปาจิตนางอรพิม ฮูปแต้มที่นี่มีประเพณีและวิถีชีวิตอีสานแทรกอยู่มากมายโยม ลองเข้าไปดูใกล้ๆสิ ตามสบายนะโยม อาตมาขอตัวก่อน
ปกรณ์ยืนมองภาพและฉุกคิดถึงคำพูดในความฝันที่ว่า หากผู้ใดมองภาพวาดและร้องไห้ ให้ไปแจ้งเจ้าอาวาส ทันใดนั้นปกรณ์ก็ได้ยินเสียงสะอื้นลอยเข้ามาในหู เขาจึงหันไปมองตามเสียงสะอื้นนั้น ภาพที่ปรากฏทำให้เขาถึงกับหยุดชะงัก เมื่อเสียงนั้นคือเสียงของออน เลขาสาวสวยที่เขาหลงรัก
ขอกำลังใจเล็กๆ จากทุกท่าน ช่วยกดไลค์และกดแชร์ กดกระดิ่งติดตาม ขอบพระคุณมากค่ะ